Soundmaker Spirit Shop นะครับEP ของE250 ครับ W212 ครับ ตัวนี้นะครับ มาทำการเปลี่ยนไอตัวจอเดิมให้เป็น Android ครับ 10 นิ้วครับ ตัวนี้ก็ตัวฟังก์ชันนี้มันสามารถที่จะออกไปที่ตัวที่จอหมอนหลังได้นะครับ 2 อัน ซ้ายขวา ตอนนี้เรายังอุปกรณ์ต่อก็จะอยู่ตรงนั้นครับ เข้าตั้งพอร์ตของ DVD นะครับ เป็น AUX นั่นเองครับ ผ่านทั้งช่องนั้น เดี๋ยวเราจะเชื่อมอยู่ข้างในครับ ไม่ให้เห็นแจ็คนะครับ ครับ แล้วก็ยังเป็นฟังก์ชันเดิมครับ คือทำแปลกๆทำไม่เหมือนร้านทั่วไปครับ ก็คือจะมีตัวฟังก์ชันเกี่ยวกับกล้องหน้านั่นเองครับนี่ครับ เราก็ทำให้มัน ก็จะดูกล้องหน้าได้ด้วยครับ นี่ครับ ความจริงรถรุ่นนี้ก็จะมี Night View นะครับ เป็น Night View ตัวกล้องก็จะอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ดูได้ปกตินะครับ แต่ตัวนี้เราใส่กล้องหน้า กล้องหน้าเราจะทำงานหลังกล้องหลังนะครับ หรือว่าเราจะเปิดเองดูก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับแล้วเราเข้าเกียร์ถอยครับ เข้าเกียร์นะครับปุ๊บ ตัวกล้องก็จะทำงานครับกล้องหลังครับนี่ครับ จากเราถอยก็ถอยปกติครับ พอเราเหมือนเข้าไปในห้างหรือว่ากำลังจอดในที่เป็นลานจอดอย่างเงี้ยครับ พอเราเข้าดีปุ๊บนะครับมันก็จะ delay ไปเป็นกล้องหน้าให้ครับ ให้เราเห็นครับ ภาพก็จะวายครับ อย่างนี้ครับก็จะเห็น มุมจนถึงต้นไม้เลยครับ อาจจะต้องกะระยะนะครับ ตัวนี้ก็คือกันชนด้านขวาครับนะครับ จะเป็นมุม ตัวนี้จะเป็นกันชนด้านซ้ายครับ ก็มองเห็นชัดนะครับ อย่างนี้เราถอยนะครับ ข้อดีก็คือตัวนี้แหละครับ ก็จะมีตัวเหมือนเดิมครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังแสดงผล ที่หน้าจอแบ่งเป็น2จอให้ตอนถอยครับนี่ครับเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยก็ทำงานปกติครับ ส่วนไอตัวกล้องหน้านี่ครับสักวิ่งสักประมาณถ้าเราวิ่งสักประมาณ 20 ครับกล้องจอจะตัดไปอัตโนมัติเข้าไปเป็นหน้าจอของ Android ให้เลยครับครับเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันที่จอ Android ได้เขียนระบบโปรแกรมไว้ให้แล้วครับ ก็น่าใช้ครับจะเป็นฟังก์ชันอย่างนี้ครับ แล้วก็ส่วนเข้าไปในโหมดเกี่ยวกับ จะเล่นพวก DVD อะไรพวกนี้ ระบบรถเป็นเข้าไปใน AUX นะครับนี่ครับแผนที่อะไรดูได้ปกติครับ
การรับฟังได้ที่
ตัว เข้าไปที่ AUX ครับ
786 วิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อเพื่อ
เราเข้า AUX ก็เข้าไปเลยครับเราจะเล่นอะไรครับสมมติจะเล่นหนังครับ
Wasn't my idea.
ก็ฟังก์ชันรีวิวก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูไอตัวกล้องนะครับ นะครับ อันนี้เป็นกล้อง ของเคน กล้องคุ้มครับ ไม่เกะกะ เหมือนเราไม่ได้ติด ติดตรง เรียบร้อยครับ แล้วเลนก็จะวายครับ จะเห็นกันชนสวยงามครับ ตัวกล้องหลังก็ ตำแหน่งเดิมครับกล้องหลัง อยู่นี่ครับ กล้องหลังใช้ตัวเดิมครับนี่ครับ คันนี้ก็มี ติดกล้องบันทึกด้วยครับ ตัว70ไมล์ครับ A 500S ครับบันทึกหน้าหลังครับ อันนี้ยังไม่ติดนะครับเพราะว่าติดฟิล์มอยู่ครับ นะครับตัวนี้จะเป็นเพจจอเดิมที่เป็น7นิ้วครับ อันนี้เป็นจอเดิม จอเดิมก็เริ่มจอด่างไปแล้วครับก็เลยลูกค้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ อุปกรณ์ก็จอ Android ก็ใส่ตัวท็อปในตลาดเลยครับ นะฮะ แต่เป็นกล่องดำนี่ก็คือแพงสุดในไทยแล้วครับ ครับก็คงจะรีวิวสั้นๆประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่รับชม